สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไร่พ่อจอมครับผมพามาชม เก็บแก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์นะครับ ช่วงนี้เราก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ วันที่12 11นะครับพฤษภา2565นะครับ เราก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เก็บได้ประมาณ100กว่ากิโลแล้วนะครับ ที่จะส่งลูกค้าไปแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ อีกประมาณ แปลงนี้นะครับ ประมาณ300กิโลได้นะครับ เราก็จะทยอยเก็บส่งลูกค้านะครับ เพราะว่าแก้วมังกร กำลังเริ่มนะครับ ทยอยเริ่มเหลือง ครับ เริ่มเหลืองเรื่อยๆนะครับ เริ่มเหลืองเรื่อยๆ อันนี้ก็จริงๆแล้วก็เก็บได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บนะครับ ก็ รอนะครับ รอให้เหลืองกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ คนงานนะครับ มาเก็บแก้วมังกร ส่งลูกค้านะครับ วันนี้เราก็มีออเดอร์นะครับ50กิโลนะครับ แก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์นะครับ ราคานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาด ผลนะครับ ขนาดผลแก้วมังกรนะครับ ความหวานนะครับ รับประกันนะครับว่าได้ชิมแล้วต้องติดใจแน่นอนนะครับ ความหวานรับประกันได้เลย ว่าชิมแล้วต้องติดใจแน่นอนครับ ตัดมาหวานฉ่ำเลยนะครับ เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ จะเห็นได้ว่าเชื้อราเนี่ย ที่เป็นเนี่ยเราก็จะตัดออกเลย แล้วหญ้าเนี่ยเราก็ดายเอานะครับ อันนี้ หญ้าที่ดายออกมา ผ้าปูผ้าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่สุกนะครับยังไม่สุกดี แต่กำลังเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ทยอยเหลืองแล้ว ครับผม เยอะนะครับ เหลืออีกเยอะนะครับ เพราะว่าดกนะครับ แต่ละชุดนี่ดกมากนะครับสำหรับแก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง หาวิธีกำจัดเชื้อราอยู่นะครับ เพราะว่า แก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ เขาชอบน้ำนะครับ แต่ที่ภูเรือนะครับหมอกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยทำให้เกิด เชื้อรานะครับ เชื้อราได้ง่ายนะครับ ผมก็จะ กำลังทำสแลนนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อ น้ำค้างนะครับ นี่ก็จะเป็นผลนะครับ แก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์นะครับ ดกนะครับ ดกพอสมควรนะครับ เหลืออีกเยอะอยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ทาง inbox Facebook นะครับ การตัดกิ่งนะครับ พยายามไม่ให้กิ่งหนานะครับ ผมก็จะ เพราะว่ากิ่งบางเนี่ยเขาก็ออกลูกเยอะ นะครับอยู่แล้วนะครับ ถ้าไว้เยอะต้นมันก็จะโทรมง่ายนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาได้เลย เหลืออีกเยอะนะครับ เหลืออีกเยอะ ขอบคุณมากครับ ท่านใดสนใจเข้ามาชมที่ไร่ก็ยินดีนะครับ แปลงนู้นก็เหลืองเอกวาดอร์นะครับ เหลืองเอกวาดอร์ทั้งหมดเลย ที่เป็นราวนะครับ ราวลงไปด้านนู้นนะครับ แปลงนู้นได้ผลแล้วนะครับ ปลูกปีเดียว ระยะ1ปีนะครับ เป็นราวลงไปด้านนู้นเลย ยาวลงไปนู่นเลยครับ ก็คือทั้งหมดนี่เป็นเอกวาดอร์ทั้งหมดนะครับ ปลูกแค่1ปีได้ผลผลิตแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง แปลงนั้นเก็บไปแล้วนะครับ เก็บผลไปแล้ว แล้วก็กำลังขยายไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เอกวาดอร์นะครับ ออกไม่พร้อมกับสีขาว ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ผลค่อนข้างอร่อยนะครับ ก็คือ ความอร่อยของแก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์เนี่ย